พี่น้องครับโพนหาดฟาร์มของเราบักหาดล้นเต็มเลยครับ ครับ เต็มต้นเลยครับ หลายอย่างนะครับ โอ้ยบักหาดค่อนข้างหลาย หาดหลายแห้งครับ เดี๋ยวพายายไปชมสวนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งยายปลูกต้นมะขามนะครับ ครับ อันนี้ก็สิเป็นม่วงเบ้าเด้อพี่น้องบักม่วงเบ้าพี่น้องยายวันนี้ยายน้อย
อะไร
ปูบักขามไปใส่หาไปเบิ่งแหน่
นั่นดิเบิ่งที่เราคนปลูก
ซื้อบักขามมีจักต้นมารีวิวพาเขาเบิ่ง
มะขามที่มีหกต้น
อยู่นี่หกต้นอยู่ไสแหน่สี่นะครับ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกต้นมะขามเปรี้ยวสม
ไผสั่งมาให้ครับ ผู้ใดเอามาให้ครับ
ลูกชาย
ลูกชายเป็นเจ้าของสวนแม่นบ่ครับ
แมนครับ
สวนชื่อว่าจั่งใดครับ
ซื้อพรใช่ครับ
เอ้าสวนคือชื่อพรชัย
พ่อหนาดฟาร์มค่ะ
แม่นหยังคือได้ชื่อโพนหาดครับสวน
มันจะไม่โกหาดดิค่ะ
ไสครับกกหาดซี้ให้เบิ่งแหน่
นั่นดิค่ะ
โอ้กกหาดใหญ่บ่ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะเขาเอิ้นโพนหาดฟาร์ม
อันนี้ผู้ใดเนี่ยครับผู้นี้
ตา
ตาชื่อหยัง
ตาเหมือ
ว่าไงเสมอหน่อยงัวงาม
เจ้าเลี้ยงงัวล่ะบ่ครับ
เจ้าเลี้ยงแล้วงัวบ่มีราคาขายออกไปแสนสองก็เศร้าบ่เสี่ยง
นี่มาเฮ็ดหยังเนี่ยครับ
นี่ว่าปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกต้นมะขามสม
ปลูกมะขามค่ะ ต้นมะขามเปรี้ยว
เก้าต้นในคู่หนองหน้าจังว่าสิเฮ็ดเบิ่งนี่มันสิเป็นบ่เฮ็ดเล่นไป
ยักษ์
อันนี้บ่อหยังเนี่ยครับบ่อ
งัวก็บ่ได้เลี้ยงพอได้ออกกำลังกาย
บ่ปลา
เลี้ยงปลาหยังเนี่ยครับ
ป้าอัน
ปลาหมอเทพ
หมอ
ชุมพรบ่ครับ อ๋อ
ปลาหมอยักษ์ค่ะ
นี่ละเฮ็ดไปจังซั่นล่ะบ่ทันได้เป็นหยังดอกคอยเฮ็ดไปพอได้ออกกำลังกาย
อันนี้ปุ๋ยที่ใช้เป็นปุ๋ยอิหยังเนี่ยครับ
ล่องพื้นค่ะ
ปุ๋ยรองพื้นดิน
กระเป๊กดินดี
สเปกหินดีก็ลองต้น ขามเบิ่ง
สเปกดินดีอินทรีย์เหี่ยวมงกฎของ
ปูบะขามบะขามบะขามสมเฮ้อ
ครับอืมมีคนผ่านทางสวนเรานะครับ
ปูบะขามเปรี้ยวก่อนโอ้คือโอ้ขูออกเนาะบันเป็นบ่เนาะ
อืม บักขามนี่เขาสั่งมาให้แต่มื้อใดครับ มาฮอดมื้อใดครับ
มาฮอดเมื่อวานนี่ สั่งมาฮอดเมื่อวานนี่เก้าต้น
การจัดส่งเป็นจั่งใดดีบ่ครับ บ่มีหักบ่มีหยังแม่นบ่ครับ
บ่บ่มีหัก ซื่นดี
อืม นี่ครับ
กกขามนี่ซื่นดีต้านชอบปลูกกกใหม่
เมื่อเมื่อเมื่อ
ปลูกเป็นหมด
ครับ
ปลูกก็พอแล้ว
ต้านชอบปลูก เออ
แมน
ถ่ายคลิปไว้เว้าพร้อมโพนหาฟาร์มกำลังเฮ็ดกอเฮ็ดบ่ทันได้เป็นหยังดอก
ครับ
กำลังรดน้ำเด่นลำดิน
ครับรดน้ำนะครับ
ตัวนี้สิเอาแมนมุมนี่ละบ่ขึ้นไปสูงดอกมันอยู่ต่ำๆนี่ละ
โอ้ยฮ้อนฮ้อนมากเลยค่ะ
อันนี้สวน อั่น บ่อนี่ขุดได้โดนปานใดแล้วครับ
พุดเดือนมีหน้านี่ละกำลังหลอกเอาเดือนมีหน้าไปถมทางลงมาโค่นหาด
อืม
เออสิเฮ็ดทางลงรถ ทางรถลงมา
นี่สวนเขามาเฮ็ดไว้จักปีแล้วยาย
ก็จะได้
สองปี
สองปีนี้ ลูกมันส่งมาเฮ็ดให้ให้เฮ็ดเลี้ยง
เพิ่งสองปีนะจ๊ะ
สองปีกว่านี่ละ
มีความภาคภูมิใจบ่ครับ มาเฮ็ดสวนมาอยู่สวน
นี่ค่ะ
ภูมิใจหลาย มัก
ภูมิใจมาก
มาเฮ็ดแนวนี้มันบ่ได้เลี้ยงงัวกันเฮ็ดแนวนี้ละมักอยู่
วันนี้นึกว่าฝนจะตกไม่ได้รถสวนเลย
แต่ว่าหั่น เอาแก่แล้วหึงไงมามันก็อยากเฮ็ด
หลายคนที่ว่าผู้ใดเป็นคนกินบักม่วงเบาแม่นคนนี้บ่ครับ แม่นบ่ครับยาย
เอ้า
แมน
อันนี้ก็มีเจ้าสวนนะครับ เจ้าพนักงานเฝ้าสวน
เราเป็นผู้มาเฝ้าตัวละ
นี่ผู้เฝ้าพร้อมตานี่ละหันมาแล้วก็บ่อยากเมื่ออยู่น้ำหัวน้ำสวน
เออนี่คนเฝ้าสวนอีกคนหนึ่งชื่อว่าชูก้านะครับหมาเฝ้าสวน
ผู้กานี่นอน
เกาะทุกเกาะ
ผู้กานี่มานอนอยู่ขันเอามาก็เอาเขามาส่งยามเที่ยงยามมื้อแลงก็มื้อเอิ้นเอาจังเมื่อแล้วก็เว้นมานอนเฝ้าอยู่พี่
เอ้าอุ้ยคือสิแดดฮ้อนคักแต่พี่น้องไง
โอ้ยเมียแล้วล่ะอันได้เฮ็ดมันก็ลีลากลีเลียอยู่จั่งซี้ล่ะ มันอยากเฮ็ด เอาหุ่นเอาอันนี้ก่ออยู่ส่ำนั้นล่ะ มันมัก เขาก็บ่อยากให้เฮ็ดดอกเขาก็อยากให้เซามีแรงอยู่แต่ว่าตาหั้นอยากได้ อยากเฮ็ด
อุ้ยกูออกเบิดล่ะ
นี่ล่ะมันสิออกจั่งซี้ล่ะมันสิตายเนาะ
ตาย ตายพูดหากมัน เออ เป็นเลยล่ะเอ้ยปลูกแดดฮ้อนปั้น
เอามาเอาน้ำมาเอานี่มา
เฟียงลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งมันดีๆก่อนจ้ะข้างมานะ
บ่อยู่
เอาเสียมเจาะนี่ให้เนี่ยเจาะลงเริ่มๆเจาะลงมาจั่งซี้ว้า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 
นี่เป็นหยังต่อเพียงปลูกไว้ครับ
เรื่องปลูกตัวเพื่อมันหอน
ปกให้มันชุ่มชื้นมันจั่งบ่ตาย
ดินมันจะชุ่ม
บ่เฟี้ยงปกดินมันก็แห้งเฟี้ยงปกหลายเท่าใดแฮ่งดี
เรียบร้อยนะครับ การปลูกมะขามบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อน
ขามยักษ์บายบายจ้า
ตาครับ ตาบ๊ายบายไง
โอ้ยเรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย。